เพื่อนสวัสดีครับดมข้าวนะจ๊ะวันนี้จะมากินไก่ทอดชีโตสนะครับผมนี่เป็นแบบหนึ่งในเมนูที่แบบดังไปทั่วโลกเลยนะครับผมวันนี้เป็นการทำแบบสูตรของโดมเองนะครับผมทำแบบตามที่เราเข้าใจเนาะเป็นการเอาชีโตสนะครับผมมาแบบทำเป็นเกล็ดขนมปังครับผมแล้วก็ใช้ไก่ทอดนะครับผมชุบแป้งคลุกกับเกล็ดนะครับผมแล้วก็ทอดแล้วก็จะได้ออกมาแบบสีสวยๆอย่างนี้เลยนะดูกรอบนะครับผมแล้วก็สีแบบแดงจัดจ้านสวยงามเลยนะครับผมทุกอย่างพร้อมแล้วเรามากินกันเลยนะครับ คุณจ๋าดู นี่ครับวันนี้เรามีบ่อชีสด้วยนะครับผมมาจุ่มกับชีสครับ จุ่มกับชีสอร่อยมากครับผม ไก่แบบ ฉ่ำ ยืมทิชชู่จากน้องปิกาจูนะครับผม ทำไม่ยากเลยนะครับผมใช้เวลาประมาณ10นาทีได้นะ แล้วแบบสีสวยเลยเพื่อนครับ ชิมแบบไม่จิ้มกันนะ อร่อยอ่ะ มาก่อน โอ้ เนื้อข้างในนุ่มอร่อยมากครับ อร่อย เราเปลี่ยนบรรยากาศมาบีบมัสตาร์ดบ้างนะเพื่อนจ๋า โอ้ย มัสตาร์ดกับไก่ทอดอร่อยนะครับ ทอดอร่อย จุ่มกับชีสก็อร่อย นี่นะครับไก่ทอดชีโตสชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ น้ำอารมณ์แล้วก็ไก่ทอดแล้ว อร่อยมากครับ ชีสอร่อยครับ เดี๋ยวหาอะไรมาจิ้มกับชีสต่อตรงนี้นะครับ อร่อยมากเลยอ่ะแม่ไก่ทอดชีโตวันนี้คือดีอ่ะ ขอบคุณครับ อร่อยมาก เพื่อนๆไปลองทำได้นะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ